ชาวบ้านในตำบลโดนสูงอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์แห่ให้กำลังใจยายวัย 62 ปีเจ้าของวัวงามพันธุ์บรามันหลังจากถูกฟ้าผ่าตายหมู 8 ตัว ขณะที่ผู้ว่ากาฬสินธุ์มอบหมายให้นายอำเภอยางตลาดนำวัวเพศเมีย 2 ตัวจากโครงการธนาคารโคกระบือไปให้เลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์ โดยผู้บริหารท้องถิ่นในพื้นที่ระบุไม่มีกฎหมายข้อใดที่จะให้ความช่วยเหลือกรณีสัตว์เลี้ยงถูกฟ้าผ่าตายยกเว้นในกรณีเกิดโรคระบาดเท่านั้น จากกรณียายเลี้ยงวัววัย 62 ปีชาวตำบลโนนสูงอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ได้วอนภาครัฐช่วยเหลือเยียวยาหลังจากวัวงามลูกผสมเพศเมีย 3 ตัวที่กำลังท้องแก่ใกล้ตกลูกทั้ง 3 ตัวและวัววัยรุ่นอีก 2 ตัวถูกฟ้าผ่าตายหมู่ 8 ตัวเหลือรอดเพียง 3 ตัวเท่านั้นพอรู้ว่าปศุสัตว์และป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไม่เยียวยาแทบช็อกด้วยเหตุผลว่าฟ้าผ่าเป็นภัยที่ป้องกันได้โดยคุณยายเข่าแทบทรุดเป็นลมและพนมมือยกมือไหว้ผ่านสื่อขอความช่วยเหลือตามข่าวที่เสนอไปแล้ว ล่าสุดวันนี้ที่คอกวัวของนางปราณีภูจอมแก้วอายุ 62 ปีด้านนายสุภสิทธิ์กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มอบหมายให้นายเอกรัฐวิสานายอำเภอยางตลาดนำวัวเพศเมีย 2 ตัวจากโครงการธนาคารโคกระบือไปมอบให้กับนางปราณีเลี้ยงเพื่อเป็นการขยายพันธุ์ในลักษณะยืมเลี้ยงเมื่อตกลูกออกมาแล้วค่อยนำส่งคืนธนาคารโคกระบือต่อไป ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน เจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเข้าซุ่มจับกุมการขนย้ายสินค้าที่ยังไม่เสียภาษีตามพรบศุลกากรเพื่อนำเข้ามาฝั่งไทย ที่บริเวณบ้านว่านน้อยตำบลว่านใหญ่อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารต่อมาตรวจพบเรือขนวัตถุต้องสงสัยดับเครื่องยนต์และลอยเข้ามาที่บริเวณริมฝั่งน้ำโขงห่างจากจุดเฝ้าตรวจ 30 เมตร ได้มีกลุ่มคนประมาณ 6-7 คนเดินลงมาที่เรือจากนั้นได้แบกกล่องขึ้นฝั่งเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าตรวจสอบ เมื่อพบเห็นเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการถีบหัวเรือออกจากฝั่งและขับเรือข้ามไปยังฝั่งสปป.ลาวส่วนกลุ่มที่อยู่บนฝั่งได้ทิ้งกล่องและอาศัยความชำนาญในพื้นที่วิ่งหลบหนีไปได้ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าเป็นไฟแช็ก6กล่องจำนวน 12,000 อัน เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดเพื่อส่งมอบให้กับด่านศุลกากรมุกดาหารเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ไกรสมุทรนามโพไซรายงาน เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลหลังมีคลิปโรงเรียนดังแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพะเยาก้อนผมนักเรียนชายให้สั้นโดยเหตุเกิดในวิชาลูกเสือของนักเรียนชั้นม.ต้น ระหว่างนั้นจะมีการตรวจเช็คเครื่องแต่งกายกันตามปกติแต่สิ่งที่ทำให้นักเรียนไม่พอใจคือเรื่องของทรงผม คนที่ผมยาวเกินระเบียบที่โรงเรียนกำหนดไว้ก็จะถูกเรียกให้ไปโกนหรือตัดตามภาพและก็มีการแอบถ่ายนำไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ นายวิทยวัฒน์วังกาใจตัวแทนผู้ปกครองนักเรียนเล่าว่าก็ดีที่โรงเรียนมีมาตรการตัดผมนักเรียนซึ่งตนเองก็เรียนอยู่ที่นี่สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนักเรียนถูกตัดผมตามคลิปก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักเรียนเพราะนักเรียนบางคนไว้ผมยาวเกินไปอยากให้แบบรองทรงแบบพอเหมาะ และทางโรงเรียนก็ได้หารือพูดคุยกับทางผู้ปกครองและร่วมทำ MOU ในวันปฐมนิเทศแล้วก็น่าจะเข้าใจกันดี ทางด้านนายสงกรานต์บุญมีผู้อำนวยการโรงเรียนดงเจนวิทยาคมกล่าวว่า ทางโรงเรียนได้รับนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องของทรงผมและการดูแลระเบียบต่างๆจึงได้มีการประชุมวางแผนของกลุ่มงานเพื่อที่จะมีแนวทางร่วมกันที่มีการจัดประชุมและเชิญภาคี4ฝ่ายทั้งคณะกรรมการการศึกษาตัวแทนผู้ปกครองนักเรียนตัวแทนนักเรียนและคณะครูเข้ามาร่วมปรึกษาหารือวางแนวทางมาตรการในเรื่องของระเบียบและเลือกทรงผมที่มีความเห็นพ้องต้องกันและประกาศใช้ตามความเห็นชอบของภาคีทั้ง4ฝ่าย แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้คณะครูพิจารณาให้เหมาะสมและบอกให้นักเรียนตัดผมวันเรียนวิชาลูกเสือว่าทางโรงเรียนจะตัดผมให้โดยบางคนที่ไม่ประสงค์ก็จะไปตัดเองซึ่งทางโรงเรียนและผู้ปกครองก็ไม่ติดใจในเรื่องดังกล่าวแล้ว ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน นายบุญพาสรักนุ้ยรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประธานต้อนรับนายติยารีมาตูเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยและคณะในโอกาสเดินทางลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และมาเยี่ยมเยียนสอบต.แต่นี้เพื่อหารือแนวทางส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ในการนี้นายบุญพาสรักนุ้ยได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสในหลายประเด็นโดยเฉพาะบทบาทการดำเนินงานของสอบต.ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน รวมถึงการพัฒนาตามโครงการสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและความร่วมมือกับองค์กรภาคประชาสังคมในการสร้างสันติสุข รวมถึงการส่งเสริมบทบาทสตรีในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้านนายตียารีมาตูได้กล่าวว่าได้หารือประเด็นสำคัญในแนวทางพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้สถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่การส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวและแนวทางการส่งเสริมบทบาทสตรีของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยจะรวบรวมข้อมูลจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้สื่อสารไปยังรัฐบาลกลางของประเทศฝรั่งเศสให้ได้รับทราบถึงสถานการณ์ที่เป็นจริงในพื้นที่ เจษฎา สิริโยไทยรายงาน นายวิจิตร ภาพลงามนายอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดร่วมกับเทศบาลตำบลหาดเล็กพร้อมกับคณะผู้บริหารสมาชิกสภาข้าราชการพนักงานและลูกจ้างพร้อมภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ใส่เสื้อสีชมพูร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวงที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 เพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพสกนิกรชาวอำเภอคลองใหญ่ซึ่งเป็นอำเภอชายแดนไทยกัมพูชาและเพื่อใช้ในการประกอบพิธีต่างๆในวันสำคัญ โดยมีการแสดงรำถวายจำนวน4ชุดจากกลุ่มสตรีอาสาอำเภอคลองใหญ่จากนั้นมีพิธีสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล วิเชียร ม่วงศรีรายงาน